วิธีการเชื่อมต่อกล้องแบบไม่ใช้ QR Code นะครับ กรณีสแกน QR Code ไม่ติด ให้กดเพิ่มอุปกรณ์ครับ เชื่อมต่อ เอ พี ไปเชื่อมต่อ Hotspot กด Wi-Fi กล้องครับ ใส่เลขหนึ่งแปดตัว กดนับดูด้วยนะครับ กดเชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อเรียบร้อย กดเลือก Wi-Fi ครับ ให้เป็น สองจุดสี่ จี นะครับ หรือที่ไม่ลงท้ายด้วย ห้า จี กด แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านนะครับผม กดต่อไป
การตั้งค่าไร้สายโปรดรอสักครู่ การเชื่อมต่อไร้สายสำเร็จ
จากนั้นตั้งชื่อครับ ในที่นี้เราจะตั้งเป็นห้องนอนนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย กดเล่นกล้องได้เลยครับผม หมุนได้รอบทิศทางครับ โอเค ขอบคุณครับผม